โอเคนะครับผม <coughs> ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม บีมซ่านะครับผมนะเป็นบีมซ่าเนาะอะวันนี้เราก็จะมา เราจะมาต่ออีก part หนึ่งนะครับ ที่ทุกคนไม่น่าเหลือเชื่อเลย ว่าทำไมเมืองเราถึงอึดอัดได้ทำไง ให้ประชาชนลดลง ก็คือนะครับ ขั้นแรกนะครับถ้านำมันรูปขี่ขนุนให้ทุกคน ทำทางเข้ามานะครับผมอันนี้มันสอนไม่ได้สอนเต็มนะ เป็นสอนธรรมดาเนาะ ซึ่ง คลิปนี้ก็จะยาวประมาณแค่4 นาทีนะครับผมเพราะว่าผมต้องไปเรียนออนไลน์ต่อ นะครับ ซึ่ง ไอ้ปุ่มตรงไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือปุ่ม ไม่ใช่ปุ่มถ้าคุณกดเข้าไปแล้วจะเจอกับเรียกรถตำรวจนะครับ เรียกรถขยะ นะครับผมโพลิส รถตำรวจช่วยด้วย โทรเรียกรถตำรวจเพื่อไปปราบปรามและอะไรต่อ อีกมากมายนะครับ ผมจะพาไปดูตอนที่เราสร้างโลกมากันเนาะ ซึ่งถ้าทุกคนสร้างโลกมาทุกคนก็ต้องจำเป็นต้อง ซื้อแมปก่อน นะแมปที่มีอยู่ต้องไปซื้อก่อน แต่ว่าถ้ามันขึ้นว่า is less 4,000 in this 10 in the raster 9 day ก็คือ เราต้องมีเรา ต้องใช้พื้นที่พวกนี้ให้เกิดประโยชน์ก่อนจึงจะไปที่ใหม่ได้ นะ ซึ่ง คลิปนี้ ไม่เหมาะเด็กที่มีอายุน้อยกว่านะครับ ซึ่ง ถ้าทุกคนจะเริ่มเล่นใหม่เราก็ต้องมาสร้างโลกนะครับจะเป็นโลกว่างๆเนาะ ซึ่งถ้าทุกคนเราไปโหลดมาจากเพจผมหรือว่าลิงก์ผมนะ ถนนตรงนี้จะมีอยู่แล้วนะ มีอยู่แล้วนะ ซึ่ง อันนี้เป็นโหมดง่ายนะครับผมเป็น โหมดแบบ เป็นโหมด easy นะครับ แต่ว่าโหมด easy ทุกคนจะยังปลดล็อกอะไรไม่ได้เนาะ จะปลดล็อกได้แค่ ที่อาศัย นะครับ ที่อาศัยแค่นี้แล้วก็เขตพาณิชย์นะครับผม ซึ่งทุกคนจะปลดล็อกได้แค่นี้ ของอย่างอื่นทุกคนจะปลดล็อกไม่ได้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะปลดล็อกเนี่ยแนะนำกันเลยนะครับผม ให้เราทำไฟโซลาร์เซลล์หรือน้ำประปาก่อนนะ ซึ่งถ้าทุกคนไม่ทำเนี่ยอาจมีโอกาส ทำให้เกมไม่ส่งผลต่อการต่อได้นะครับ ซึ่งถ้าไฟฟ้ามันเพิ่มเรื่อยๆก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับผมว่าทางเกมเรายังมีวิธีให้ง่ายกว่านี้ที่สุดนะ ก็ไม่ต้อง กังวลเลยนะ ซึ่ง มอดเหล่านี้ผมเป็นคนลงมอดนะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม มอดมันถึงมาได้ก็ไม่ต้องอันนี้นะครับผมมา ผมพูดมากไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ บาย
ทำไม